ตอนนี้ก็คือมีคนคุยคนหนึ่งค่ะ แล้วชอบนิสัยโดยรวมเขามาก ก็ก็ดีค่ะ แต่ว่าพอเหมือนคุยกันไปเรื่อยๆเรารู้สึกว่าความรู้สึกเรามันมันไม่ได้ที่จะในคำว่าแฟนนะคะ เหมือนแบบคุยไปแล้วบางทีเหมือนคุยกันมันไม่จูนกันนะคะเหมือนทัศนคติบางอย่างมันไม่ไปด้วยกันแต่ทีนี้มันติดตรงที่ว่าเราชอบนิสัยเขามากๆ
อืม
take care คือดีทุกอย่างเลยแต่เหมือนพอนานๆคุยไปรู้สึกว่าไม่ได้ชอบเขาเลยค่ะ
อืม อา
อืม
แล้วมันแบบ
อะไร อะอะไร
ใจโลเลว่าควรที่จะหยุดแค่นี้หรือว่าเหมือนเรียนรู้กันไปเรื่อยๆดีค่ะ
<chuckles> อะไรที่เราไม่ชอบอะ อา
อะไรที่ไม่ชอบในตัวเขาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่
หนูรู้สึกว่ามันไม่ได้ไปแบบเหมือนเราเหมือนรู้กันแค่สองคนอย่างกับเพื่อนเพื่อนหนูก็จะรู้แค่ในกลุ่มแต่เพื่อนเพื่อนเขาก็เหมือนรู้แค่ในกลุ่มเหมือนเราไม่ได้เปิดมากด้วยมั้งคะแล้วก็รู้สึกว่าบางครั้งมันมีเรื่องที่คุยกันแล้วมันไปด้วยกันไม่ได้ค่ะ
ยอง ยกตัวอย่างสิคะ อา อืม
เรื่องก็อย่างเรื่องเอ่อเรื่องอาหารอย่างเงี้ยค่ะคือบางทีเขาอยากกินคือเรารู้แต่เขาเหมือนพยายามตามใจเราแต่บางทีเราก็แบบว่าทำไมทำไมไม่พาเราไปเลยล่ะคือจะมาถามเราทำไมอะไรเงี้ยคือบางทีเราเราก็ไม่รู้เหมือนกัน
อืม แล้วคิดว่า ร เขาถามเราเพื่ออะไร?
ก็น่าจะอยากอยากรู้จักเรามากขึ้นมั้งค่ะ
อืม อยากเอาใจไหมว่าเราต้องการอะไร ถ้าเขาพาไปแล้วเราไม่ถูกใจล่ะ เป็นไปได้ไหมว่าเราเอ่อ
เอาแล้วถ้าเกิดแบบหนูพาไปแล้วเขาหนูก็ไม่รู้ว่าเขาจะถูกใจหรือไม่ถูกใจเหมือนกัน
อืม อา
อืม ฉะนั้นก็ต้องถามกันก่อน ก็ถูกแล้วนี่ครับ
ถามกันเออ ถามกันก่อนว่า ถูกใจไหม ไม่ถูกใจไหมไง อืม
หรือว่าถามแล้วก็
ไม่แต่บางครั้งเราก็เหมือนแบบอยากรู้จักเขามากเหมือนกันแต่เหมือนพอเขาเหมือนตามใจเรามากเราก็รู้สึกว่าไม่ไม่ไม่โอเคด้วย
อ๋อ
อืม
ที ทีนี้เรา เรา เราจะบอกเขากลับไหมว่า เออ วันนี้ให้ ให้เขาเป็นคนเลือก วันนี้เป็น เอ่อ เป็นเกียรติของเราที่จะให้เขาเป็นคนเลือกในสิ่งที่เขาชอบ อย่างเงี้ย เป็นความสุขของเรา อย่างเงี้ย พูดอย่างงี้ได้ไหม?
ก็ไปลองพูดก็ได้ค่ะยังไม่ยังไม่ได้เคยพูด
<chuckles> อาหรือวันนี้เราอยากกินส้มตำมาก
อา
อย่างเงี้ย เราก็บอกว่า เออ วันนี้ขอ ขออนุญาต เอ่อ ส ตามใจเราได้ไหม ขอกินส้มตำหน่อยเถอะ ไม่ได้กินนานแล้ว อย่างเงี้ย แต่คราวหน้า
อืม
เธอค่อยเลือก อย่างเงี้ย อย่างงี้ได้ไหม จะแฟร์กว่าไหม? ถ้าเรื่อง
ก็
อา
ก็น่าจะได้ค่ะแต่หนูแบบคุยไปเรื่อยหนูรู้สึกว่าอุ๊ยเราไม่ได้ชอบคนคนนี้แต่หนูแค่รู้สึกว่าชอบนิสัยเขาที่เขาเป็นอย่างนี้
<chuckles> อา เพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องอาหารหรอก มันต้องมีเรื่องอะไรที่มากกว่าอาหารอะ ใช่ไหม?
ก็อาจจะใช่แต่ว่าพอเป็นเรื่องอาหารแล้วมันก็รู้สึกแบบอืมหงุดหงิดขึ้นมาในใจหน่อยแบบนอยๆไปเองแต่ก็ไม่ได้แสดงออกว่าอุ๊ยไม่ชอบหรืออะไรนะคะ
อา อา ทีนี้ครู ครูถึงอยาก อยากสำรวจไงว่า เรื่องอะไรที่เราแบบ อืม ไม่ชอบเรื่องนี้ อย่างเงี้ย อืม อืม
อืม นั่นสิหนูก็ไม่เข้าใจแต่พอ
<chuckles>
พอเหมือนเหมือนแบบเหมือนแบบหนูก็ไม่รู้หนูอาจจะมีกำแพงในใจบางอย่างแต่ว่า ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ มันก็เลยเคยแบบเคยคิดว่าพอเราเหมือนจะเลิกคุยกันเราก็รู้สึกไม่สบายใจเองด้วย
<chuckles> อา อืม อืม <clears throat> อา ไม่สบายใจ เพราะว่า เพราะว่าอะไรอะ
หนูก็
เพราะว่าหนูกลัวอะไรอะ มีหลาย
หนูรู้สึกเสียดาย
<chuckles> เพราะเขาเอาใจเราอยู่ใช่ไหม อา
<chuckles> ใช่
อาเสียดาย
ใช่ค่ะ
อา แต่มัน มันต้อง
ซึ่งหนู
มันต้องมีอะไรอยู่อะ ที่ ที่หนู ที่หนูรู้สึกไม่ ยังไม่ ยังไม่โอเค อืม
ใช่ค่ะหนูควรที่จะเรียนรู้เขาไปเรื่อยๆก่อนใช่ไหมคะหรือแบบหนูแต่ความรู้สึกหนูตอนนี้ก็คือ
อืม
คิดว่าน่าจะไปต่อก็ได้เราแบบหยุดแค่นี้ก็ได้แล้วค่ะแต่ว่า เอ่อ คือเขาก็เขาไม่ได้ทำอะไรผิดเลยค่ะเอาจริงๆแล้ว
อืม ทีนี้ถ้าเขาไม่ทำอะไรผิดเนี่ย หันมามองเราซิ เราเป็นคนยังไง อะ เนาะ เรา ลองสำรวจเราเองสิ บาง บางคนเนี่ย
ตอนนี้
บางคน บางคนเนี่ย อ่า อ่า แฟนก็ แฟนก็ดี แต่ว่าสมมุติว่าเราเป็นคนชอบ เอ่อ อะไรล่ะ ชอบ ท่องเที่ยว อย่างเงี้ย หรือชอบท้าทาย อย่างเงี้ย แล้วเขาไม่ชอบ อย่างเงี้ย หรือเป็น เราเป็นคนชอบเสี่ยง แต่เขาไม่เสี่ยง อย่างเงี้ย มัน มันก็มีผลนะครูว่าเรื่อง เรื่อง เรื่อง เอ่อ เรื่องบุคลิกลักษณะเนาะ เรื่อง เรื่องลัก ลักษณะส่วนตัวเนี่ยแหละ บางทีมันก็ขัดกันนะคะ อย่างเช่น เราพูดมาก
อืมค่ะ
เขาพูดน้อย อย่างเงี้ย มันก็ขัดกันนะหรือเราเป็นคนเร็ว
เออใช่ค่ะหนูรู้สึกว่าเขาพูดน้อย
แล้วเขาเป็นคนช้า อา โอเคไหม ถ้าเราพูด เราอยากให้เขาพูดมาก หรือ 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 หรือยังไงอะ
ไม่ถ้าเกิดเขาไม่เป็นคนไม่ค่อยพูดแล้วหนูพูดคนเดียวเนี่ยบางทีหนูก็แบบเบื่อว่าอู้ทำไมเราต้องเป็นคนพูดพูดนู่นพูดนี่ให้ฟังเหมือนเขาจะพยายามคุยแล้วมันเป็นคำถามที่
อ๋อ เออ เออ
แบบบางทีก็เป็นคำถามเบสิกอะค่ะที่เวลาคนเราจะคุยกันแบบกินข้าวยังทำอะไรอยู่อะไรเงี้ยแล้วเหมือนบาง
เออ
บางครั้งมันซ้ำมันบ่อยมากมันก็เลยเหมือนจำเจแต่หนูก็เลยอาจจะรู้สึกแบบเบื่อไป
อา อืมอืม เราเคยถามเขาไหมล่ะ หรืออยู่ที่เราว่า ถ้า ถ้าเราอยากให้เขาพูดมากเนี่ย เราเคยถามเขาไหมว่า เออ ถ้าอย่างงี้แล้วเราจะรู้สึกยังไง เป็นยังไง อย่างเงี้ย คือ คือเขาเรียกอะไรนะ กระตุ้น กระตุ้นให้เขาพูดอะ คนพูดน้อยเนี่ย เขา เขาไม่ เขาก็ไม่ค่อยพูดหรอก เราก็ต้อง ป้อนคำถามไป หรือแสดง ให้เขาแสดงความคิดเห็น รู้สึกยังไง เป็นยังไง ชอบไหม อ่า ไม่ชอบเพราะอะไร อย่างเงี้ย นึกภาพออกไหมคะ เพราะฉะนั้นอยู่ที่เรา ที่เราจะกระตุ้นไหม
อืมค่ะ
อา เพราะถ้าเรา ม ร ถ รู้ว่าเขาพูดน้อย แต่เราไม่กระตุ้น อย่างเงี้ย มัน มันก็น่าเบื่ออยู่เนาะว่าไหม หรือเรื่องอะไรที่เขาชอบ ต่างกันนะ
อืมคุยคุยเรื่องที่เขาชอบ
คนบางคนชอบ <chuckles> คนบางคนชอบพูดเรื่องธรรมะ คนบางคนชอบพูดเรื่องอาหาร คนบางคนชอบพูดเรื่องเครื่องจักรเครื่องกล อย่างเงี้ย
อืม
เขาถนัดอะไรต้อง
ค่ะ
ต้องพูดในสิ่งที่เขาชอบนะ
ใช่ ๆ ครับ
เออ ใช่ไหม ไม่ใช่ว่า
อืม
ต้องพูดในสิ่งที่เราชอบ อย่างเงี้ย
อา ใช่ เขา คือเขาไม่รู้ว่าจะพูดด้วยยังไงอะคือมันคุยคนละเรื่อง
<chuckles> อา
อะไรแบบเนี้ย เขาไม่ค่อยมีความรู้ในเรื่องที่เราอยากจะพูดด้วย
<chuckles> เออ
อย่างเช่น แบบ เอ่อ เราไปเลือกเสื้อผ้า อะไรแบบนี้ คือผู้ชายเขาไม่ค่อยมีความรู้อะไรเรื่องเสื้อผ้า
<chuckles>
อะไรแบบเนี้ยเขาไม่รู้จะคุยยังไง
เออ
เออ เอายังไงก็เอาไปเถอะ อะไรแบบเนี้ยใน
เออ
ในฐานะผมนะ
ใช่ๆ
ผมก็จะไม่ค่อยมีความรู้อะไรแบบนี้ ผมก็จะไม่พูดด้วย
เออ
เออ เอายังไงก็เอาไปเถอะ อะไรเนี้ยอาหารก็เอายังไงก็เอาไปเถอะอะไร
อืม จะกินไปเถอะ อย่างเงี้ยไม่ซีเรียสเออ
กินไปเถอะ อะไรก็ได้อะไรแบบเนี้ย แต่ว่าถ้าแบบ เฮ้ย คุยแบบเรื่องฟุตบอล เรื่องอะไรที่เขาชอบ
เออคนละ
เรื่องรถอะไร การแต่งรถ
เออ
เรื่องอะไรที่มันแบบเป็นของผู้ชาย
เออ
อะไรแบบนี้ เราก็
กีฬา อย่างเงี้ยนะผู้ชายอืม
ลองไปศึกษาหาความรู้มาบ้างนิดหน่อย แล้วก็มาคุยกับเขา
เออ
แล้วเขาก็อาจจะเปิดใจ แล้วก็พูดกับเรามากยิ่งขึ้นนะครับ
อืม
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 ค่ะ
<chuckles> เขาชอบคุยเรื่องอะไรอะ?
ก็ก็ในชีวิตประจำวันส่วนมากคุยกันเรื่องเรื่องเรียนมากกว่าค่ะแบบอยู่คนละคณะ
อา
อืม
อา ๆ อ้าว เขาอยู่คณะอะไร ครู ครูจะช่วยคิดว่าจะคุยเรื่องอะไร
เรียนวิ วิศวะค่ะ
อ้าว สายวิศวะ <chuckles>
วิศวะว่าชอบ
มันก็เหมือนคนละสายกับคณะมนุษย์เลย
ใช่ๆ
อืม
คณะมนุษย์อะ <chuckles> ก็คุยอีกอย่างหนึ่ง
อืม
วิศวะก็คุยเรื่องนั่นแหละ
อืม
เครื่องจักรเครื่องกล คอมพิวเตอร์ อะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม
หรือส่วนใหญ่วิศวะก็ไม่คุยนะ เคยไปสอนนี่
ก็
เขาเขาจะไม่ช่างพูดหรอก
คือ
เขาจะพูด
ใช่ ใช่ครับ
พูดแล้วก็แล้วอะ นั่นคือธรรมชาตินะ ไม่ใช่คณะมนุษย์นะ ครูให้เด็กคณะมนุษย์เขียนนี่ เขียนได้บรรยายได้เยอะเลย แต่คณะวิศวะนี่เขาเขียนเฉพาะประเด็นไง สามบรรทัดนะ <chuckles>
เอา
พูด
อืม
เนื้อเน้นๆเออเนื้อเน้นๆใช่
เอาเออ เขา เขา เขาเอาเนื้อนะเขาไม่ได้ว่าเขาไม่ฝอยเหมือนเราเขาไม่นั่นน่ะนั่นคือปัญหา
ๆใช่ครับ
งั้นคุณครูก็ต้องดูว่า
อา
เขา เขาพูดไม่นานหรอก ยก ยกเว้นว่าเราจะถามต่อ อย่างเงี้ย ครูเห็นแล้ว
อืมใช่
อือ คณะวิศวะมาเรียนนี่ เขียน เขียนได้น้อย เขียนบรรยายไม่ได้ เขียนได้นิดเดียวเอง
พอค่ะพอเราถามก็ตอบในในส่วนที่เราถามใช่ไหมคะมันไม่ได้แบบปล่อยเพิ่ม
เออคุณ
อืมเราก็ถามต่อเลย
ถามต่อ ถามต่อ อืม อืม
เพราะว่าเราก็ต้องรู้จักธรรมชาติของเขาว่า
อืม
เขาพูดน้อยอยู่แล้ว
อืม
ยิ่ง ยิ่งเราไม่ถามต่อ เขาก็ยิ่งไม่พูด อะไรแบบเนี้ย แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นล่ะ
<chuckles>
ถ้าแบบต่างคนก็ต่างเงียบ
อืม
อะไรแบบเนี้ย
อืม เนาะอืม
อา
ค่ะ
เราอย่า เราอย่าไปคิดว่าเขาแบบไม่อยากพูดกับเรา เขาอยากพูดอยู่แต่เขาไม่ ไม่
<chuckles> เขาไม่รู้จะพูดอะไร
เขาไม่รู้จะพูดอะไร อะไรแบบเนี้ยแต่ถ้าเราถาม
<chuckles> อืม
ๆ ๆ ไปเขาก็ตอบอยู่ แสดงว่าเขาก็ เออ เขาก็ไม่ได้มีอะไรนี่หว่า ก็แบบถามก็ยังตอบอยู่ อะไรแบบนี้ ไม่ได้มีขัดใจอะไรกัน
เออ อืม
เราก็เป็นฝ่ายเปิดให้ก็แล้วกัน อา
อะฮะ
แล้วก็โดยเป็นเรื่องที่เขาสนใจ อาจจะ
เออ
แย็บ ๆ ไปเรื่องอะไรก็ได้ ถามไป ถามไปก่อน ถามไปเลย
<chuckles>
อะไรแบบนี้ เรื่องฟุตบอล เฮ้ย คนนั้นมันทีมนั้นอย่างงั้นอย่างงี้ คนนั้นแบบเตะดี
<chuckles>
อย่างงั้นอย่างงี้
เออ ๆ
จะ อาจจะเป็นทีมในไทยก็ได้ เราก็ไปศึกษาหาข้อมูลดู ถ้าเราแบบยังไม่รู้
อืม
อะไรเนี้ยนะครับ เพื่อที่จะเป็น
แต่ยัง
อา
ค่ะ แต่ว่ายังหนูเป็นคนไม่ดูฟุตบอลหนูไม่รู้เรื่องเลยเหมือนช่วงที่ผ่านมามันเหมือนมีแข่งฟุตบอลใช่ไหมคะ
<chuckles>
ครับ
อา
ใช่แล้วเขาก็มาบอกว่าชลบุรีแพ้ไงหนูก็อ่านแล้วหนูก็ไม่รู้
ใช่ แล้ว แล้วเราก็ไม่ตอบเขาไง
เออ
เนี่ยก็เป็นแบบนี้แหละถ้าเราไม่มีความรู้เราก็ไม่อยากจะพูดต่อไง
เออ เออ <chuckles> เออ
มันมันก็ไม่มีประเด็นอะไรที่จะพูด
แต่ก็ถามได้นะ
เออ ใช่แต่ก็ถามเออ
เออทำไมแพ้แล้วทีมไหนชนะ
อา ใช่ๆๆใช่
ทีมนี้เป็นยังไง อะไรมันถึงเป็นอย่างงั้น
ใช่
ปีที่แล้วใครชนะ อย่างเงี้ย มมัน
อืม
มันถามต่อได้อืม
ใช่ใช่ครับ เราก็ต่อประเด็นไปเลย เราไม่ไม่ต้องรู้อะไรหรอก
<chuckles> ต่อไปเลย
เราก็ถามเข้าไปแบบคนไม่รู้อะไรนั่นแหละ
เออ เออ
เออ แล้วทำไมถึงแพ้ อะไรงั้น ปีที่แล้วมันใครมาที่ หนึ่ง ปีนี้ใครมาที่ หนึ่ง
<chuckles>
ใครแบบเป็น
เออ
ทีมที่น่าจะชนะ ใครเป็นทีมที่เข้ารอบ
เออ
นู่นนั่นนี่ก็ว่าไป
เออเออ
ใครเตะเก่งที่สุด อันนี้
อืม
ก็ว่ากันไป
ก็ว่ากันไป
ใช่
อืม
แล้วเขาก็จะสนุกมากเลยทีนี้ ทีนี้ก็จะบอกว่า
<chuckles>
เออ พอเถอะ พอเถอะ เธอพอแล้วฉันแบบ
<chuckles> ไม่ต้องถาม
ไม่ต้อง ไม่ต้องพูดแล้ว อะไรแบบเนี้ย
<chuckles>
ไม่
มี มี มีอีกอย่างหนึ่งนะ ถ้าไม่ ถ้าไม่ ส หาข้อมูลจากเขา ก็หาข้อมูลจาก แฟนบอล เพื่อนเราที่เล่นบอลน่ะ มันจะมี มันเออ
อืมค่ะเพื่อนในกลุ่ม
แล้วก็ เออ
ใช่ไหมคะ
อืม
แล้วก็ถามเขาว่า "เอ๊ะ อะไร ปีนี้ อะไรยังไง" อย่างเงี้ย
อืม
มันสนุกตรงไหน อย่างเงี้ย
ใช่ๆ
เนาะมันสนุกตรงไหน อย่างเงี้ย
ไม่งั้นก็ลองไปติดตามเพจที่เขาแบบ อ่า มีข่าวเกี่ยวกับฟุตบอลเนี่ย
<chuckles>
เราก็พอจะรู้บ้าง เวลาเขาพูดขึ้นมา
เออ
อ๋อ ทีมนี้แพ้ เออ ใช่ ๆ แพ้แล้ว แพ้เท่านั้นเท่านี้ เราก็ เออ เรารู้ว่ะ
<chuckles>
อะไรแบบเนี้ย เออ มาติดตามข่าวด้วยเหรอ ก็จะ ก็จะได้ใจเขาไปใหญ่ อะไรแบบเนี้ย
เออ
อ๋อ
<chuckles>
ค่ะเดี๋ยวจะเนี่ยค่ะพอเสร็จแล้วจะไปเปิดดู
อืม <chuckles>
<laughs>
เนาะ
แล้ว แต่ก็ดูอันอื่นเขาก็ไม่มีอะไรใช่ไหม เพราะว่าเวลาครูถามว่า "ไม่ชอบตรงไหน?" ยูก็ตอบไม่ได้ ไอ้เรื่องอาหารเนี่ยมัน
ใช่เพราะหนูชอบนิสัยเขาไง
เออ
แต่คือแต่คือมันเหมือนแบบสนทนามันตันนะคะอาจารย์
<chuckles> มันตัน ใช่ ๆ แต่จริง ๆ นะ ผู้ชายนะเขาไม่จำเป็นต้องสนทนามากหรอกหนู มันไม่เหมือนผู้หญิงนะ ผู้หญิง ผู้หญิงกับผู้หญิงเนี่ยคุยกัน เม้าท์มอย
<chuckles>
ผู้ชายเขาไม่เม้าท์มอยนะ
เออ เออ
พูดแล้วก็แล้ว อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องมีเพื่อนเป็นผู้หญิงเวลาอยากคุยอยากอะไรอย่างเงี้ย
เออใช่ อืม
นะคะ คุณจะไปบังคับให้เขาคุยเก่งเหมือนคณะมนุษย์
ค่ะ
อย่างเงี้ย เขา เขาไม่คุย เขาไม่คุย <chuckles>
<laughs>
เขา เขาต้องเข้าใจเขาว่าเขา ธรรมชาติของเนี่ย คณะเขาเป็นอย่างงั้นแหละ เขาไม่คุย
อืม
เขาไม่พูดมากนะ
อืม
เขา ส <chuckles> พูดแล้วก็แล้ว อย่างเงี้ย คณะมนุษย์บางทีไม่แล้วอะ ต่อปากต่อคำอยู่ นั่นแหละ <chuckles> นะคะ
<chuckles>
<chuckles> เพราะฉะนั้นก็ ก็ ก็ลองปรับเราเองดูนะคะ ดู ดูแล้วเขาก็ไม่ได้เสียหายอะไร <chuckles>
ค่ะ
เออ กิน อ่า กินก็บอกเขาอย่างที่ครูบอกนั่นแหละ ต้องการอะไร อา วันนี้ให้เธอเป็นผู้นำ ใช่ไหม
อืม
วันนี้เธอนำอา
ใช่
วันนี้เราจะตาม วันนี้ขออนุญาตนำนะ อะไร ก็ ก็บอก สื่อสารกันไงคะ สื่อสารให้เข้าใจ
พอแบบพอเขาเป็นคนนำหนูก็อยากรู้ว่าอ๋อจริงๆแล้วเขาชอบประมาณนี้นะคือถ้าทำมาให้เรานำเราแบบ
อืม
อา
เอาใจเราตลอดแต่มันก็เป็นเรื่องดีแต่พอวันหนึงถ้าเกิดเขาไม่ทำอ่ะหนูจะเฟลมากเลยนะหนูเอาเขาเปลี่ยนไปแล้วแล้วคิดไปแล้ว
ใช่
อ๋อ
คิดมากไปแล้ว
อ๋อ ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร คนเรามันต้องเปลี่ยนแปลงแบบนั้นแหละถูกแล้วนะครับ
อืม อืม
เราอย่าไปคิดว่าคนคนหนึ่งเนี่ยจะไปมั่นคงถาวรได้ตลอด มันไม่ใช่เสาเขื่อน ขนาดเสาเขื่อนก็โดนแรงน้ำมาก็ต้องเอนต้องเอียงไปบ้างนะครับ
<chuckles> เออ เออ
อ่า เรา เรา เอ่อ เขาเรียกว่าวางใจไว้ผิดแล้วว่าให้
เออ
จะไปกำหนดให้เขาเป็นอย่างงั้นอย่างงี้
ต้องตลอดเออ
บางทีเราก็อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองไปบ้าง อะไรแบบเนี้ย
อืม
เออ บางทีถ้าแบบเราเป็นคนพูดมาก เออ <tsk> เราก็ลดการพูดลงบ้างหน่อยเป็นยังไงว่าแบบ แล้วทีนี้เพื่อนมาเจอเรา อ้าว ทำไมเป็นคนพูดน้อย สมัยนั้นไม่ใช่อย่างงี้ อะไรแบบเนี้ย
<chuckles> ใช่
เออ เราก็อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองไง ในบางเรื่องบางอะไรแบบนี้
เออ เออ
มันก็ไม่ใช่เรื่องที่มันแปลกอะไรนะครับ มันไม่ใช่เรื่องที่แปลกอะไร
อืม เรา เราปีนี้กับเราปีที่แล้วยังต่างกันเลย ใช่ไหมคะ
ใช่
เพราะฉะนั้น
อืม
เอ่อ เขาจะเอาใจไม่เอาใจ อย่างเงี้ย แต่เราก็เอาใจเรา เอง บางทีถ้าเขาไม่พาไปกิน เราก็ไปกินคนเดียวได้ ก็ต้องเรียนรู้ที่จะ ว่าเป็นตัวของตัวเองนะ ไม่ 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 ไม่เอาความสุขของเราไปผูกกับเขา
ใช่ ถ้าไปขึ้นอยู่กับเขาอยู่บ่อย
เออ
ๆ อะไรแบบนี้เมื่อไหร่เขาจะทำตามใจเราล่ะ
เออ
มันมีกี่ครั้งกี่เวลาล่ะ
เออ
อะไรแบบเนี้ย
เออ เออ
แล้วเราตามใจเขากี่ครั้งกี่เวลา บางทีเราก็อยากจะขัดใจเขาบ้าง
อืม
เพราะว่าเพื่อที่จะตามใจเรา อะไรแบบเนี้ย
เออ <chuckles>
ใช่ไหมล่ะ มันก็เป็นอย่างงี้แหละ เรื่องของการอยู่ด้วยกันเนาะ คนคนเดียว บางทีเราอยู่คนเดียวเรา
เออ
เรายังขัดใจตัวเองเลย อะไรแบบเนี้ย ถ้าเราไปอยู่กับคนอื่น
เออ
มัน <chuckles> เราอย่าไปคาดหวังว่าใครจะมาทำตามใจเราได้ตลอดเวลานะครับ
พอพอโตขึ้นหน่อยนะ
เออ
เอ่อ ไม่ตามใจก็ไม่เป็นไร แต่อย่าไปมีเมียน้อย อย่างเงี้ย
อา
ใช่ไหม หรือบางคนบอกมีเมียน้อยก็ไม่เป็นไร
ครับ
ขอให้ส่งเสียลูก อา ถ้ามีลูกด้วยกัน ใช่ไหม อา หรือบางคนไม่ส่งเสียก็ไม่เป็นไร แต่ขออย่ามาดูหมิ่นดูแคลนกัน อย่ามาตบตีกัน อย่างเงี้ย
อืม
หรือบางคนนะ ตบตีก็ไม่เป็นไร <chuckles> แต่อย่าให้ใช้อาวุธ อย่างเงี้ย
เออ
มัน มัน อืม มันก็แล้วแต่นะคะเรา
อืม
เรา เราก็ว่ากันไป แต่มัน เหตุการณ์มันยังไม่เกิดขึ้นเนี่ย ก็ ก็ ณ ตอนนี้เรามีความสุขอยู่เนี่ย <chuckles> เขาตามใจเราเนี่ยมันดีแล้ว
อืม
เขา อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
ก็ ก็ แต่เรื่องคุยเนี่ย ผู้หญิงผู้ชายต่างกันนะ หนูต้อง หนูชอบคุยเนี่ย แปลว่าหนูชอบคุยนะเนี่ย ใช่ไหม ต้องไปหาเพื่อน
ก็
ต้องไปหาคนคอเดียวกันคุย เนาะ
ค่ะ
เออ จะไปคุยกับ ส อะไรล่ะ ผู้ชายเขาไม่คุยเรื่องของผู้หญิงเท่าไรหรอก
อืม
<chuckles> เขาไม่ เขาไม่ เขาไม่เจ๊าะแจ๊ะมากอะเนาะ
อืม
อืม นั่น นั่นคือปัญหา หนูก็ต้องหาเพื่อนคุยที่ถูกคอกัน
ค่ะ
โอเค <chuckles> เนาะ ค่อย ๆ ค่อย ๆดูแต่ดู
ค่ะ
ดูหลัก ไปดูอีกคลิปหนึ่งมันจะมีหลักการเลือกคู่ที่อะไรนะ อ่า ศีลเหมือนกัน ศีลเท่ากัน จาคะเท่ากัน ศรัทธาเท่ากัน ปัญญาเท่ากัน อย่างเงี้ยนะคะ หนูไปดูคลิปนั้นแล้วหนูจะเข้าใจเรื่อง
ค่ะ
เรื่องการเลือกมาก มากขึ้น เนาะ โอเค
ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ <chuckles>
ครับ สวัสดีครับ